เอาละครับคุณผู้ชมครับติดตามข่าวเย็น 25 กันต่อแหมเราไม่ได้พูดเรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ยนานเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ผ่านมารวมไปถึงสัปดาห์นี้ต้องพูดหน่อยแล้วเพราะว่าไล่เรียงกันมาจากกรณีของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอดครับเรียบร้อยสำหรับคดียืมนาฬิกาเพื่อนนะฮะปปช.ก็ตัดสินไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าไม่มีความผิดแต่อย่างใดถัดมาครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะพรก.เงินกู้1ล้านล้านผ่านฉลุยครับฝ่ายรัฐบาลก็ยกมือผ่านเรียบร้อย ไม่จบครับคุณผู้ชมครับเป็นที่มาของชื่อช่วงของเราในวันนี้ฮะเสร็จนาฆ่าโคถึก เกมอำนาจในพลังประชารัฐถามว่าเป็นที่มาที่ไปอย่างไรเพราะมันมีข่าวออกมาครับคุณผู้ชมครับว่า18กรรมการบริหารพรรคลาออกจากพลังประชารัฐและนั่นส่งผลทำให้หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคชุดเดิมนั้นต้องหลุดออกจากตำแหน่งและต้องสรรหามาใหม่ภายใน45วันท่ามกลางข่าวลือว่าบิ๊กป้อมนี่ฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ทีนี้ เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลคำนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรคุณผู้ชมฮะสำนวนนี้มันมีที่มาครับคือเวลาทำสงครามเนี่ยเขาบอกว่าเสร็จสงครามปุ๊บให้ฆ่าแม่ทัพทิ้งให้ฆ่าคนที่รบทิ้งเพราะอะไรฮะคนเหล่านี้มีอิทธิพลเยอะนี่เพราะว่าสามารถทำให้ศึกเนี่ยชนะมาได้แล้วเพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจมากกว่าจะต้องฆ่าทิ้งเพื่อไม่ให้มีอำนาจมากเกินไปนั่นเองทีนี้คุณผู้ชมครับมาไล่เรียงกันหน่อยฮะว่าในพรรคพลังประชารัฐมันมีข่าวแว่วๆมานานแล้วฮะถึงการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเพราะอะไรครับเพราะในพลังประชารัฐกลุ่มก้อนกวนแก๊งเยอะเหลือเกินมาดูว่ากลุ่มใหญ่ๆในพลังประชารัฐมีใครกันบ้างมีกลุ่มไหนบ้างฮะ แน่นอนกลุ่มแรกครับกลุ่มสามมิตรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มก้อนเก่าที่รักกันมาตั้งแต่สมัยของคุณทักษิณชินวัตรพรรคไทยรักไทยมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสมศักดิ์เทพสุทินและคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แต่ระยะหลังคุณสมคิดเริ่มจะค่อยๆออกมาค่อยๆออกมาแล้วกลุ่มนี้คนที่มีบทบาทขึ้นมาซะเยอะเนี่ยนะฮะคือคุณอนุชานาคาสายซึ่งมีข่าวแว่วมาด้วยว่าจะเป็นเลขาธิการพรรคคนต่อไปหรือเปล่านะครับกลุ่มต่อไปฮะ กลุ่ม3ทหารเสืออดีตกปปส.ครับจำได้ไหมฮะเป่านกหวีดปรี๊ดปรี๊ดฮะคุณพุทธิพงษ์ปุณกันตอนนี้เป็นรัฐมนตรี DE นะฮะจับ fake news นะครับคุณสกลทีพัทยกุลตอนนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครคุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการอีกหนึ่งกลุ่มฮะกลุ่มใหญ่อีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอย่างที่เราทราบกันจำข่าวเก่าๆได้ไหมฮะเวลาพรรคเล็กพรรคน้อยสสจังหวัดนั้นจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ใครมีปัญหาใครเป็นตัวกลางฮะ คุณธรรมนัสพรหมเผ่าครับเพราะฉะนั้นคุณธรรมนัสเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาจะมีสสอยู่ในมือเนี่ยประมาณ 50-60 คนนี่คือ3กลุ่มแรกครับทีนี้มาดูกลุ่ม4กุมารฮะกลุ่ม4กุมารคือกลุ่มอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.ยุคบิ๊กตู่นี่แหละฮะมีคุณอุตตมะสาวนายนคุณสนธิรัตน์คุณ กอบศักดิ์นะฮะแล้วก็คุณสุวิทย์เมสินทรีย์ทีนี้คุณผู้ชมครับจากแผนภาพนี้ฮะเราจะเห็นได้ว่า3กลุ่มนี้ คือกลุ่มที่ไม่เอา4คนนี้แล้วฮะ ยกเว้นคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เพราะคุณสมคิด เป็นเฮดของ4คนนี้ฮะพูดกันง่ายๆพูดกันตรงๆนะฮะคือ4คนนี้เนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แต่คุณผู้ชมฮะรายชื่อที่ออกมาเมื่อวานนี้18คนเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่า3กลุ่มนี้ ไม่เอาแล้วครับอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า34กรรมการบริหารพรรคในพลังประชารัฐมีใครกันบ้างแล้ว18คนที่ออกมีใครบ้างและเหลือใครบ้างนี่คือโฉมหน้า34กรรมการบริหารพรรคของพลังประชารัฐถ้าคุณดูดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วยังมีกลุ่มย่อยๆอีกเยอะมากนี่ฮะกลุ่มคุณปลื้มก็อยู่เห็นไหมฮะ กำแพงเพชรอย่างคุณไผ่ลิกเนี่ยก็อยู่นะฮะอ้าวทีนี้ ใครหายไปบ้าง18คนที่ลาออกครับ นี่ฮะเหลือเท่านี้ครับ หายไป18จาก34นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่ามันเกินครึ่งหนึ่งฮะ แล้วเกินครึ่งหนึ่งนี้มันสำคัญอย่างไรไปดูข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐหน่อยฮะ ข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐข้อ15บอกไว้แบบนี้ครับที่อยู่ที่หน้าจอฮะกรรมการบริหารพรรคจะพ้นจากตำแหน่งเมื่อครบวาระ 2. ความเป็นกรรมการบริหารพรรคสิ้นสุดเมื่อตายลาออกขาดจากสมาชิกภาพหรืออื่นๆและสีแดงครับตรงกลางฮะ เมื่อกรรมการบริหารพรรคว่างลงเกินกึ่งหนึ่งของทั้งหมด เกินแล้วฮะเพราะออกไป18จาก34และจะต้องมีการเลือกตั้งกรรมการชุดใหม่ภายใน45วันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นที่มาที่ไปของแรงสั่นสะเทือนในพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลทีนี้มาดูกันหน่อยฮะคุณอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคต้องรักษาการไปก่อนนะฮะหรือว่าคุณสนธิรัตน์ที่เป็นเลขาธิการพรรคแล้วใครจะมาแทน2คนนี้มาดูแคนดิเดตฮะ ผมว่าผมไม่ต้องพูดคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีฮะ แต่แน่นแคนดิเดตของเราฮะหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับมีชื่อเดียวเลยนะฮะที่ผุดขึ้นมาบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นักข่าวเองหรือว่าประชาชนเองก็แอบจะสงสัยตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วว่าบิ๊กป้อมเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงมานานแล้วแต่ว่าตำแหน่งของบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐทีนี้มาดูเลขาธิการพรรคฮะตัวเต็งเลขาธิการพรรคมีคุณณัฐพลทีพสุวรรณคุณสันติพร้อมพัฒน์และคุณอนุชานาคาสายและแว่วมาว่า คุณสันติอาจจะได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนที่ของคุณอุตตมะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ส่งผลแค่ในพรรคเท่านั้น แต่ว่าส่งผลถึงการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยนะฮะอันนี้หลายคนคาดการณ์เลยว่าครม.เปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้ว2เก้าอี้ใหญ่ๆอย่างกระทรวงการคลังของคุณอุตตมะและกระทรวงพลังงานของคุณสนธิรัตน์มีแนวโน้มสูงมากที่จะถูกเปลี่ยนนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะโผออกมาขนาดนี้ไปดูท่าทีของบิ๊กป้อมกันหน่อยฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนักข่าวตามมา2วันแล้วเมื่อวานก็ตามวันนี้ก็ตามฮะ ถามอีกครับบิ๊กป้อมครับ นักข่าวถามนะฮะบอกว่าหนักใจไหมบิ๊กป้อมพร้อมไหมที่จะรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคบิ๊กป้อมตอบแบบนี้ฮะบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคจะไปตอบได้อย่างไรว่าจะเป็นหรือเปล่านักข่าวถามต่อฮะบอกว่าแล้วในฐานะที่บิ๊กป้อมเนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคสามารถพูดอะไรได้ไหมบิ๊กป้อมตอบไม่รู้นะฮะเป็นคำตอบสุดฮิตของบิ๊กป้อมอยู่แล้วนะฮะอ้าวนักข่าวไม่ลดละฮะบิ๊กป้อมตอบไม่รู้มา2วันติดไปถามบิ๊กตู่ก็ได้อะไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะท่านนายกบอกว่าเรื่องนี้เรื่องการเมืองเป็นเรื่องในพรรคพลังประชารัฐตัวเองไม่ขอยุ่งจะยุ่งเฉพาะเรื่องของการร่วมรัฐบาลการจัดตั้งครม.การปรับครม.แล้วย้ำนะฮะบอกว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกใครมาคุยไปฟังเสียงท่านนายกหน่อยฮะ
เมืองผมก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้มากนะเพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองระดับพรรคการเมือง ซึ่งมันก็เป็นทุกพรรคนะผมไม่ไปชี้แจงไปแก้ไขแก้ตัวอะไรให้ใคร ผมจะยุ่งเกี่ยวเฉพาะในเรื่องของรัฐบาลในเรื่องของ การร่วมรัฐบาลนะนั่นคือหน้าที่ของรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเรื่องการปรับเข้าใจผมคิดว่าไม่จำเป็นมันเป็นเรื่องของภายในพรรคก็คุยกันในพรรคก็ไปคุยกันไป นะไม่จำเป็นผมต้องไปเรียกใครมาทั้งสิ้นนะ ผูกโยงเก้าอี้รัฐมนตรีผมบอกแล้วไงรัฐมนตรี การที่ผมจะไปปรับครม.ได้มันก็ต้องว่าในขั้นตอนหนึ่งในเรื่องของ พรรคร่วมรัฐบาล นายกจะต้องพิจารณาในภาพรวมตรงโน้น นะครับในเรื่องของตรงนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ว่ากันไป
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ว่ากันไปนะฮะท่านนายกก็บอกแบบนี้นะฮะทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังงงแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมพลังประชารัฐถึงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้นตอของการเปลี่ยนแปลงทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมบางกลุ่มถึงไม่พอใจคุณอุตตมะไม่พอใจคุณสนธิรัตน์มันเกิดจากอะไรแล้วทำไมหัวหน้าพรรคคนใหม่ถึงต้องเป็นบิ๊กป้อมเรื่องนี้ครับทีมข่าวของเราไปสอบถามจากผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์มีคำตอบมาให้แบบนี้ครับ
ความรู้สึกคุกรุ่นมาพอสมควรละ บรรดาสส ในพลังประชารัฐที่ต้องลงพื้นที่ ใช้งบประมาณส่วนตัว ในการไปช่วยเหลือ เยียวยาพี่น้องประชาชนเนี่ยประสบปัญหา ขาดท่อน้ำเลี้ยงหรือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแนวทางหรือนโยบายการเยียวยา เป็นไปด้วยความล่าช้าปฏิเสธไม่ได้ครับกระทรวงการคลัง ซึ่งคุณอุตตมะเป็นผู้รับผิดชอบ มันจึงไม่เป็นการเกินเลยที่ทุกคนเนี่ยใช้กระแสตรงนี้เข้ามากดดัน เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คุณอุตตมะแล้วคุณอุตตมะก็เลือกที่จะนิ่งและเลือกที่จะไม่ทำอะไรแนวเดียวกันว่าแนวรบที่เคียงข้างคุณอุตตมะหรือ ทีมงานหรือทีมสนับสนุนที่เป็นสส เงียบ เสียงแผ่วเบาหรือออกมาโต้ตอบก็ไม่มีน้ำหนัก ที่จะให้ประเด็นทางสังคมได้ช่วยคุณอุตตมะหรือคุณสนธิรัตน์ในฐานะเลขาธิการพรรคได้เลย พลเอกประวิตรนี่แน่นอนครับความกว้างขวางความมากบารมีเนี่ยมีความจำเป็นไหมในสถานการณ์นี้ผมคิดว่ายังจำเป็น เพราะภาพหากยังเป็นคุณอุตตมะในฐานะหัวหน้าพรรคก็ดีหรือคุณสนธิรัตน์ก็ดี แน่นอนครับการพ้นสภาพ หมดอำนาจในตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคไปเนี่ย นะครับที่เขาเรียกว่าสี่ยอดกุมารเนี่ยมันเท่ากับว่าต้องล้างไพ่ในการปรับครม.ปรับคณะรัฐมนตรีต้องเกิดขึ้น ภายใน เดือนมิถุนายนนี่แหละก็ต้องมีการเกลี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีนั้นการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเนี่ยหัดเดิมเนี่ยยังต้องเป็นคุณอุตตมะคุณสุริรัตน์จะไปพูดคุยกับพรรคร่วมเนี่ยการเจรจาเนี่ย เล่หรือ การรู้เท่าทันก่อพรรคร่วมเนี่ยอาจจะชั้นเชิงทางการเมืองแล้วกันนะครับอาจจะไม่เท่า นั้นหลายๆกลุ่มในพลังประชารัฐเนี่ยปฏิเสธว่าลอยแพ นะครับปล่อยให้กลุ่มสี่ยอดกุมารคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์ต้องโดดเดี่ยว ลอยแพคราวนี้เก้าอี้รัฐมนตรีทั้งหมดก็น่าจะหลุดหมดถ้าหลุดหมดในสัดส่วนของกลุ่มสี่ยอดกุมารเนี่ยมันทำให้กลุ่มการเมืองมุ้งอื่นๆในพลังประชารัฐเนี่ยหายใจได้คล่องคอมากขึ้น ทำไมจึงต้องเป็นคุณประวิตรความกว้างขวาง นะครับและที่สำคัญเนี่ยบารมียังมากมายแผ่ไปถึงทุกภาคส่วนธุรกิจกองทัพหรือแม้กระทั่งตำรวจ ผมเชื่อว่าคงใช้สูตรเดียวเหมือนที่สมัยพรรคเพื่อไทยเล่นเกมคือพรรคเพื่อไทยสมัยก่อนนะยุคก่อนที่คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์จะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก่อนหน้านี้คือพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน เป็นหัวหน้าพรรคแต่รู้ว่าคุณวิโรจน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีฮะแต่ว่าชูคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ไหมครับคงใช้สูตรแบบนี้คุณประวิตรรับหน้าเสือเป็นหัวหน้าพรรคแต่ยังไงก็ต้องชูพลเอกประยุทธ์เหมือนเดิม
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องตามกันต่อนะฮะถามว่ามันสำคัญอย่างไรการที่พรรคการเมืองพรรคใหญ่เปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเรื่องใหญ่นะครับแล้วนั่นส่งผลตามมาแบบที่อาจารย์วันวิชิตบอกนะฮะว่าการปรับครม.มีแน่นอนคำถามต่อไปที่ประชาชนส่งเสียงไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะฮะถามว่าอย่าลืมนะฮะให้คิดถึงประชาชนเอาไว้ด้วยในการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับ